สวัสดีค่ะ หลังนี้ตลาดบ้านมือสองของเรานะคะ พาลูกค้ามากันที่หมู่บ้านปิยวรารมย์เฟส 1ค่ะสำหรับหมู่บ้านนี้นะคะ ถนนหลักเขาจะอยู่ที่ถนนบางกรวยไทรน้อยค่ะ แต่ความพิเศษของเขาคือเขาสามารถเข้าออกจากถนนบ้านกล้วยไทรน้อยได้ด้วยค่ะ หน้าหมู่บ้านมีรถตู้โดยสารวิ่งผ่านนะคะ ไปปิ่นเกล้าและไปเดอะมอลล์งามวงวานค่ะทำเลของหมู่บ้านอยู่ใกล้ตลาดและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายครบครันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เขาอยู่ทำเลใกล้ถนนเมนนะคะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ ด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นถนนเมนโครงการค่ะ บ้านเขาจะอยู่หลังที่2ของซอยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวบ้านก็ตกแต่งไว้อย่างสวยๆ ตั้งแต่มองเข้าไปในบ้านเลยลูกค้าจะเห็นนะคะเขาทำเทอเรสสวยๆไว้ให้ด้วยค่ะ พื้นที่ของบ้านจะอยู่ที่ 16 ตารางวาค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 โรงรถนะคะ ในส่วนของโรงรถสามารถจอดรถในบ้านได้ 1 คันค่ะ ปูกระเบื้องทำหลังคาให้เต็มพื้นที่นะคะ ด้านข้างทั้ง2ด้าน ตีระแนงพรางสายตากั้นความเป็นส่วนตัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาที่ประตูทางเข้าบ้านค่ะ ประตูกระจกบานกว้างๆเลยค่ะ เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะ ช่วยลดความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ เข้ามาด้านในก็จะพบกับห้องโถงที่ตกแต่งไว้อย่างสวยๆ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของฝ้านะคะ ในโซน living room เขาทำเป็นฝ้าหลุมให้เราค่ะ พร้อมด้วยไฟดาวไลท์นะคะ แถมชุดโซฟาพร้อมโต๊ะกลางค่ะ ชั้นวางทีวี และด้านนี้ค่ะ เป็นโต๊ะทานอาหาร 4 ที่นั่งนะคะ ผนังด้านนี้ตกแต่งด้วย WPC เซาะร่องลายไม้นะคะ สวยๆเลยค่ะ เข้ากับบ้านมากๆเลยใช่ไหมคะ ใต้บันไดก็มีห้องเก็บของให้ด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ สุขภัณฑ์เลือกใช้เป็นอเมริกันสแตนดาร์ดนะคะ ส่วนครัวก็ตกแต่งไว้อย่างสวยๆค่ะ เขาแถมในส่วนของเตาแก๊สและเครื่องดูดควันให้เราด้วยค่ะ เคาน์เตอร์นะคะ เลือกใช้ท็อปเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ เขาใช้กระเบื้องไซส์ 60 คูณเมตร 20 เลยค่ะ ให้มาเหมือนบ้านราคาแพงเลยค่ะ ด้านนี้เป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะเขาเตรียมปลั๊กให้แล้วค่ะเดินท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งให้เราแล้วค่ะ พาไปชมชั้น2กันต่อเลยค่ะ ห้องแรกพามาดูห้องนอนก่อนนะคะอยู่ด้านหลังของบ้านค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เพิ่มความโปร่งให้บานหน้าต่าง กว้างๆเราเลยนะคะเป็นบานกระจกค่ะ ถัดมานะคะเราพามาชมในส่วนของห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของอ่างล้างหน้าต้องบอกว่าให้มาอย่างเก๋ๆเลยค่ะเขาเป็น อ่างทรงกลมนะคะก่อเคาน์เตอร์ให้เราด้วยค่ะด้านล่างมีบานเปิดนะคะ ถัดมาเป็นห้องนอนที่2ค่ะลูกค้าจะใช้ทำเป็นห้องนอนหรือห้องแต่งตัวก็ได้นะคะสำหรับบางบ้านอาจจะใช้เป็นห้องพักก็ได้ค่ะ ห้องสุดท้ายค่ะ มากันที่ห้องนอนใหญ่หรือ master bedroom ของเราค่ะ วางเตียง6ฟุตได้วางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งและยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเขาทำ terrace ด้านหน้าบ้านไว้ให้เราด้วยค่ะ กว้างๆเลยนะคะ ในส่วนของกันตกเลือกใช้เป็นกระจก temper ค่ะดีไซน์เก๋ๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับราคาบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆค่ะเพราะว่าราคาเขาอยู่เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าได้บ้านในทำเลใกล้ถนนเมนตกแต่งไว้อย่างสวยๆดีไซน์เก๋ๆทันสมัยมากๆค่ะแถมเรายังดูแลสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้คุณลูกค้าที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ